เริ่มต้นวันดีๆกับ Many Podcast เช้าๆแบบนี้นะคะ ใครที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าโอ้มีอะไรหลายๆอย่างกังวลแล้วจะต้องรีบไปทำให้เสร็จบ้างไหม เชื่อว่าหลายคนแน่นอนนะ วันนี้เนื่องจากว่าเมนี่นะคะ ได้มีโอกาสทำเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรเลยนะคะ แล้วจะบอกว่ามันทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็ยังบูสต์สมองของเราตั้งแต่ตอนเช้าก่อนที่จะไปรับสิ่งต่างๆที่หนักหน่วงทั้งวันได้อย่างดีเลย วิธีนั้นนะคะก็คือการบูสต์สมองด้วยการนั่งสมาธินั่นเองค่ะ หลายคนพอได้ยินคำว่านั่งสมาธิแล้วอาจจะแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอาจจะคิดว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ยากโอ้ยฉันนั่งไม่ได้หรอกนะคะฉันมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ต้องกังวลจะต้องรีบไปทำเธอจะมาชวนให้ฉันนั่งสมาธิตอนเช้าคือ มันจิตใจมันไม่สงบมันทำไม่ได้อะไรต่างๆก็ว่าไปเมนี่เป็นหนึ่งคนค่ะที่คิดแบบนี้เช่นเดียวกันแต่การนั่งสมาธิของเมนี่นะคะไม่ได้นั่งตามหลักทางพระพุทธศาสนาหลายๆคนพอพูดถึงการนั่งสมาธิแล้วเนี่ยก็จะนึกถึงการทำสมาธิแล้วก็การกำหนดลมหายใจต่างๆตามที่เราเคยถูกสั่งสอนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะแต่ว่าการนั่งสมาธิในแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีหลักการคล้ายๆกันนะคะเป็นการโฟกัสนะคะความคิดของเราให้จดจ่ออยู่กับลมหายใจก็จริงแต่ว่าเทคนิคในการนั่งเนี่ยใช้เวลาสั้นๆแค่5นาทีเพื่อเป็นการปรับสมดุลนะคะปรับจูนคลื่นสมองเพราะว่ามีผลทางการวิจัยค่ะได้รองรับออกมาแล้วว่าคลื่นสมองของเรานะคะจะทำงานได้ทรงพลานุภาพแล้วก็มีพลังมหาศาลก็ต่อเมื่ออยู่ใน Alpha Stage นั่นก็คือในช่วงที่เราเนี่ยนั่งสมาธินั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเรานะคะสามารถที่จะเข้าสู่ Alpha Stage ได้อย่างรวดเร็วและเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆได้เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นการใช้ศักยภาพพลังสมองของเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ หลายๆคนก็น่าจะเคยเรียนเนาะวิทยาศาสตร์ที่ว่ามีการเอาแว่นขยายเนี่ยมาส่องกับพระอาทิตย์นะจะเกิดเป็นจุดโฟกัสนั่นก็คือคล้ายๆกับการที่เราเนี่ยฟุ้งซ่านอยู่นะคะสมองเราอาจจะคิดหลายสิ่งหลายอย่างแต่ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยนิ่งได้และโฟกัสให้มีสมาธิในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็จะทำให้ คนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรที่เขาตั้งใจได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนกับลำแสงที่ผ่านแว่นขยาย เป็นลำแสงเล็กๆก็จริง แต่สามารถทำให้เกิดประกายไฟและไหม้กระดาษได้เช่นนั้นเลยค่ะ เรามาเริ่มนะคะ เข้าสู่วิธีการนั่งดีกว่านะ ก็คือว่าอันดับแรกนะคะ ตัดความกังวลออกไปให้หมดก่อนนะ ใครที่คิดว่าเดี๋ยวนั่งแล้วจะไม่สำเร็จเนี่ยอย่าคิดตรงนั้นนะคะ ลองนั่งดูก่อนนะคะ วิธีการนั่งก็คือนั่งให้อยู่ในท่าที่สบาย ถ้าใครสะดวกที่จะนั่งกับพื้นก็นั่งขัดสมาธินะคะ ให้เอาขาด้านขวาขึ้นทับด้านซ้ายนะคะ แล้วก็มือเหมือนกันค่ะ วางที่ตักก็คือให้มือด้านขวาทับด้านซ้าย เพราะว่าในเชิงจิตวิทยาเขาบอกว่ากายของเราเนี่ยมักจะโฟกัสว่าขวาเนี่ยเป็นความสำเร็จนะคะ ดังนั้นก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งในการที่นั่งสมาธิเพื่อให้ด้านขวาขึ้นทับด้านซ้ายเป็นการ ใช้ภาษากายบอกว่าเราจะนั่งเพื่อความสำเร็จนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้วิธีการนั่งแล้วนะคะว่าจะนั่งยังไงแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรอันดับที่2นะคะ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยควรจะโล่งโปร่งสบายอากาศถ่ายเทเนาะสามารถที่จะหายใจเข้าได้เต็มปอดนะคะ อย่าไปนั่งแบบว่าในพื้นที่ที่มันแออัดเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็อาจจะพยายามนะคะ นั่งพื้นที่ที่มันเย็นๆนิดนึงเนาะเพื่อที่เราจะได้มีสมาธิแล้วก็นั่งต่อเนื่องกันได้ยาวๆนะคะ ข้อที่3ก็คือพาจิตใจให้เราเคลิบเคลิ้มเข้าสู่ภวังค์ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ ตอนที่เรานั่งสมาธิทั่วไปเนาะเราก็จะบอกอ๋อพื้นที่ที่เราไปนั่งสมาธิเนี่ยมันจะต้องเงียบนะแล้วก็แบบไม่มีอะไรมากวนในช่วงที่เรากำลังแบบกำหนดลมหายใจและเคล็ดลับสำคัญนะคะนั่นก็คือการเปิดเพลงบรรเลงคลอตามไปด้วยเบาๆนั่นเองนะคะซึ่งเพลงบรรเลงเนี่ยเมนี่แนะนำว่าน่าจะเป็นเพลง Canon in D นะคะที่นิยมแล้วก็ได้รับการยอมรับในวงกว้างระดับสากลเลยว่าเป็นเพลงที่ช่วยทำให้คลื่นสมองของเราเข้าสู่ Alpha Stage ได้ง่ายและรวดเร็วที่สุดนะคะแนะนำเป็นเวอร์ชัน Music Box นะคะก็ระยะเวลาประมาณ 5 นาทีกว่าๆนะคะก็จะใช้สามารถเปิดคลอไปด้วยเดี๋ยวลองดูในช่อง YouTube ของมินี่นะคะก็จะมีตัวเวอร์ชันนี้ด้วยนะคะสามารถที่จะเปิดฟังได้ทุกๆวันนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะ3องค์ประกอบเมื่อครบแล้วใช่ไหมคะเราก็เริ่มนั่งสมาธิโดยการเปิดเพลง Canon คลอไปด้วยเริ่มจากการนะคะนับลมหายใจซึ่งจะแบ่งออกเป็น3ช่วงโดยที่ช่วงที่1นะคะเราจะนับ 1-4 เป็นการหายใจเข้าช่วงที่2จะนับ 1-8 เป็นการกลั้นหายใจ และช่วงสุดท้ายช่วงที่ 3 จะนับ1ถึง9เป็นการหายใจออกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกันนะคะ ในช่วงแรกที่เราหายใจเข้านะคะ ให้ท้องของเราเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นการหายใจเพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปนะคะในร่างกายนะคะ และช่วงที่ 2 ที่เรากลั้นหายใจเนี่ยท้องเรานะคะจะอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่มีการหายใจเข้าออกใดๆ ให้กลั้นเอาไว้นับ 1-8 และช่วงสุดท้ายค่ะ ช่วงที่ 3 ก็คือการหายใจออกก็คือค่อยๆกดลมที่ท้องเนี่ยค่อยๆให้แฟบลงนะคะ ก็เป็นการเอาออกซิเจนขึ้นไปสู่สมองกักเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ช่วงที่หายใจออกเป็นการผ่อนนะคะ เอาคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าเอาของเสียออกจากร่างกายนั่นเองค่ะ เอาล่ะ เรารู้เทคนิคกันแล้ว เดี๋ยวเราลองมานั่งพร้อมๆกันในพอดแคสต์นี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วมาดูกันสิว่าหลายๆคนจะทำได้หรือไม่เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น เริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่อยๆ ปล่อยตัวให้เบาสบายนะคะ แล้วเมื่อพร้อมก็ให้เริ่มนับ 1 2 3 4 ในช่วงนี้หายใจเข้านะคะ และกักลมเอาไว้ กลั้นใจนับ 8 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 จังหวะนี้นะคะ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ แล้วก็หน้าท้องเขมวด้วย นับ 9 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และทำซ้ำนะคะ วนกลับไปใหม่ หายใจเข้านับ1ถึง4และกลั้นใจ นับ1ถึง8และหายใจออก นับ1ถึง9วนไปเรื่อยๆ จนกว่าเพลงจะจบ จากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับพอดแคสต์นี้นะคะ มีวิธีในการ นั่งสมาธิโดยให้จิตของเราสมองของเราเข้าสู่ Alpha Stage ได้ง่ายๆนะคะ ภายในเสี้ยววินาทีแล้วก็จดจ่ออยู่กับมันได้ถึง 5 นาที ลองทำนะคะ ในทุกๆเช้าหลังตื่นนอนเนี่ยก็จะทำให้วันนั้นรู้สึกเราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าทั้งวัน รวมถึงในช่วงไหนที่เรารู้สึกแบบว้าวุ่นนะคะ แล้วรู้สึกว่าต้องการสมาธิต้องการจะโฟกัสหรือถ้าเราตื่นเต้นอะไรก็แล้วแต่สามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม save Music Box Canon in D เอาไว้ใน Favorite Playlist ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ง่ายในการที่เราจะเปิดขึ้นมาฟังได้อย่างทันท่วงทีค่ะ มาติดตามสาระดีๆ ที่จะเพิ่มพลังบวกให้กับทุกๆคนในช่วงเช้าๆแบบนี้กับ Many Podcast ในทุกๆเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 8 โมงนะคะ